ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่จะมารีวิวชุดในอนาคตนะครับน้องๆก็คือมาดูกันนะครับน้องว่าชุดดราก้อนบอลนะครับน้องๆก็คือจะเข้ามาจริงหรือเปล่านะครับจะมีจริงหรือเปล่าในเกมนั่นเองนะครับน้องๆหรือว่าตัดต่อมาหรือเปล่านะครับเนาะวันนี้นะครับมีคำตอบแน่นอนนะครับน้องๆแล้วก็ได้ข่าวมาว่า GM จะแจกหรือเปล่านะครับเนาะสำหรับชุดแบบนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากรู้นะครับน้องๆหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เป็นแฟนดราก้อนบอลนะครับน้องๆต้องรีบดูเลยนะครับเนาะถ้าอยากรู้นะครับว่าจะแจกฟรีหรือว่าจะมีในเกมหรือเปล่านั่นเองนะครับเนาะสำหรับชุดแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆวันนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับสำหรับชุดดราก้อนบอลนั่นเองนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกบัตร Garena ด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้บัตร Garena นะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็มารับบัตร Garena จากพี่เลยนะครับน้องๆก็ดูกันนะครับน้องๆก็คือแบบว่าเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนคนอื่นเข้ามาดูด้วยนะครับให้ยอดวิวถึงนะครับก็รับบัตร Garena จากพี่ไปได้เลยนั่นเองนะครับเนาะก็มาทวงจากพี่ได้เลยนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็มาทวงบัตร Garena จากพี่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับน้องๆที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับเนาะเพราะว่าในเร็วนี้จะมีการสุ่มคอมเมนต์แจกกันเองนะครับแล้วก็สำหรับ FC คนใหม่นะครับเนาะที่เพิ่งมาติดตามนะครับอยากรู้นะครับว่าช่องของพี่ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับน้องๆก็คือช่องของพี่นะครับรายงานเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับเนาะเราก็แบบว่าแจกโค้ดแจกของนั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรนะครับก็ขอมาได้นะครับเนาะไม่ว่าจะเป็น FC คนใหม่หรือว่า FC คนเก่านั่นเองนะครับน้องๆก็ขอมาได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำการแจกให้นั่นเองนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับอันไหนที่พี่แจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้นั่นเองนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับเนาะเล่นกิจกรรมกันด้วยนะครับเพียงแต่น้องๆคอมเมนต์ชื่อ Facebook ตัวเองหรือว่า UID ตัวเองนะครับทิ้งไว้ได้เลยนะครับน้องๆแต่ก่อนที่จะไปดูชุดดราก้อนบอลนะครับน้องๆพี่ขอรายงานกิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยก่อนละกันนะครับเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็กิจกรรมนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะกิจกรรมตัวแรกนะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมแอนดูร่าง2นะครับเหลือเพียง4วันเท่านั้นนะครับน้องๆก็จะได้เล่นกิจกรรมตัวนี้แล้วนะครับเนาะก็เป็นตัวนี้เลยนะครับน้องๆ Free Fire World Series นั่นเองนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ถือว่าอีก4วันข้างหน้านะครับก็จะได้เล่นกันแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นั่นเองนะครับพี่บอกเลยของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเป็นทางด้านของสายฟรีกันบ้างนะครับน้องๆก็คือสำหรับสายฟรีวันนี้นะครับเนาะก็คืออยากใครที่แบบว่าอยากได้บัตรสร้างห้องสัตว์เลี้ยงนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมคล้ายๆ Among Us นะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเพียงแต่น้องนะครับลงไปสังหารศัตรูนะครับให้ครบตามจำนวนนั่นเองนะครับน้องไม่ว่าจะเป็นโหมด 4 vs 4 หรือว่าโหมดอะไรก็ได้นั่นเองนะครับน้องๆก็ลงไปสังหารศัตรูได้เลยนะครับเนาะเพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็มารับทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องๆลงไปฆ่าให้ครบ 150 ตัวเท่านั้นนะครับเนาะกับกิจกรรมแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็ง่ายนิดเดียวนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโหมด4 vs 4หรือว่าโหมดอะไรนะครับก็ลงไปฆ่าได้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็ อยู่กันยาวเลยนะครับ1สัปดาห์เต็มๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่ของแรงๆนะครับน้องแล้วก็มี skin ระเบิดด้วยนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะเวทีพร้อมซ้อมใส่เต็มนั่นเองนะครับน้องๆกิจกรรมตัวนี้นะครับมันก็ซับซ้อนนิดนึงนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะมาสอนเล่นละกันนะครับน้องๆเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับมันให้ตอบคำถามแล้วก็เล่นกิจกรรมกดไลค์กดแชร์ไปหน้า Facebook ตัวเองนั่นเองนะครับเนาะหลายๆคนก็ยังงงอยู่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำคลิปเต็มรีวิวสอนแล้วก็ทำคลิปสอนเลยละกันนะครับแล้วก็ทำคลิปตอบคำถามด้วยนะครับเนาะว่ามันมีคำถามอันไหนแล้วก็มีคำตอบอันไหนบ้างนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่อยากรู้ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับเราไปดูทางด้านของ Lucky Royale กันบ้างนะครับเนาะสำหรับ Lucky Royale นะครับว่ามีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับน้องๆก็คืออันแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นเซตมังกรตัวนี้เลยนะครับน้องๆก็เป็นแก๊งมังกรซ่อนลายตัวนี้เลยนะครับเนาะสำหรับอันแรกที่เข้ามานะครับน้องๆก็เป็นชุดมังกรตัวนี้เลยนะครับก็มีทั้งชุดผู้หญิงแล้วก็ชุดผู้ชายเลยนะครับเนาะก็คือจะมาสุ่มโทเค็นนะครับน้องๆก็อยู่ที่ 60 เพชรนะครับเนาะแล้วก็ 10 ครั้งบวกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่ที่ 600 เพชรนั่นเองนะครับน้องๆก็คือสามารถมาสุ่มกันได้นั่นเองนะครับเนาะก็สามารถมาสุ่มโทเค็นมาตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปแลกได้เลยนะครับน้องๆสำหรับชุดตัวนี้นะครับเนาะก็คือมังกรซ่อนลายนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่สุ่มนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับถ้าไม่มีเพจนะครับน้องๆก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับไปหน้าเฟซตัวเองหรือว่าแท็กเข้าไปในกลุ่มอะไรก็ได้นั่นเองนะครับเนาะให้คนดูเยอะๆนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกบัตร Garena ละกันนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับถึง 15,000 คนดูนั่นเองนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับน้องๆก็คือ7 วันเท่านั้นนะครับน้องๆกับกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็เป็น NK นะครับน้องๆก็คือเป็น AK Dragon Blue ตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่พลาดจากเมื่อก่อนนะครับก็คือไม่ได้สุ่มจากเมื่อก่อนนะครับวันนี้นะครับเอากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเนาะเราก็กลับมาครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่ได้สุ่มก็รีบสุ่มหน่อยละกันนะครับเนาะเพราะว่าครั้งนี้นะครับเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับน้องๆที่ AK Dragon จะมาขายแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่มีก็รีบเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็กิจกรรมยังไม่หมดเท่านั้นนะครับน้องๆก็คือยังเหลือกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับเนาะก็ลุ้นเพชรนะครับน้องๆสูงสุดถึง 999 เพชรเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็พ่อหนุ่มสายเปย์คนนี้นะครับน้องๆก็เริ่มต้นที่ 9 เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็มีทางไอ้วอลแล้วก็กระเป๋าแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับน้องๆแล้วก็ส่วนตรงอื่นนะครับก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับน้องๆก็คือที่แรกๆก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะที่คนกำลังฮิตเล่นที่สุดนั่นเองนะครับน้องๆก็คือเป็นกิจกรรมลุ้นเพชรนะครับ 999 เพชรนั่นเองนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็ไปสุ่มกันได้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มาถึงแล้วนะครับน้องๆกิจกรรมดราก้อนบอลแชทนั่นเองนะครับเนาะส่วนชุดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็คือมีในเกม Free Fire จริงๆนะครับเนาะสำหรับเรื่องชุดนั่นเองนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นชุดดราก้อนบอลแบบนี้เลยนะครับน้องๆก็ถือว่าโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็มีส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็ส่วนรองเท้าเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ข่าวมาว่า GM นะครับจะมาแจกฟรีด้วยนะครับเนาะสำหรับชุดแบบนี้นั่นเองนะครับก็มาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับเนาะว่าวันมันเอาเข้ามานะครับจะเอาเข้ามาแบบไหนแล้วก็จะมาแจกฟรีหรือเปล่านั่นเองนะครับน้องสำหรับชุดแบบนี้นั่นเองนะครับเนาะแล้วก็มีชุดเบจิต้าแบบนี้เลยนะครับก็ย้อนวัยเด็กกันนิดนึงนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เคยดูดราก้อนบอลนะครับสำหรับเด็กผู้ชายก็น่าจะเคยดูกันทุกคนนะครับเนาะสำหรับชุดแบบนี้นั่นเองนะครับน้องๆก็คือเข้ามาในเกมเราแน่ๆนะครับเนาะแต่ไม่รู้นะครับว่าเป็นวันไหนนะครับที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะครับเนาะแต่เข้ามาในเกมของเรานะครับน้องๆก็คือมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะแจกฟรีหรือเปล่านะครับเพราะว่าข่าวหลุดมานะครับว่าจะแจกฟรีนั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนชุดนะครับก็เป็นแบบเมื่อกี้เลยนะครับเนาะก็มีทั้งชุดพระเอกแล้วก็มีชุดเบจิต้าด้วยนะครับไม่รู้นะครับว่าในอนาคตนะครับจะมีแค่2ชุดนี้หรือเปล่านะครับเนาะแล้วก็ไม่รู้เลยนะครับเนาะว่าในอนาคตนะครับน้องๆก็คือจะมีเยอะกว่านี้หรือเปล่านั่นเองนะครับน้องๆแต่พี่นะครับได้ข่าวมาหรือว่าพี่ไปนำข่าวมานะครับน้องๆก็คือมี2ชุดนี้นะครับจะเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราจริง ๆ เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าชอบดราก้อนบอลนะครับน้องๆก็คือคลิปนี้นะครับหรือว่าชุดตัวนี้นะครับเข้ามาแน่นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะครับพี่มีกิจกรรมมาให้เล่นด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับก็คอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์แล้วนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้บัตร Garena นะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อเฟซตัวเอง UID ตัวเองเนาะหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่ให้พี่ติดต่อหาได้นั่นเองนะครับน้องๆก็คอมเมนต์ลงใต้คลิปได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปนี้นะครับมีคนดูถึง 15,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยนะครับบัตร Garena จากพี่เลยนะครับก็เดี๋ยวพี่จะมาปักหมุดไว้ให้นั่นเองนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าดูแล้วนะครับเนาะแล้วก็มีคนดูถึง 15,000 คนดูนั่นเองนะครับก็มารับของจากพี่ได้เลยนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับที่สำคัญนะครับน้องๆว่าชื่อตัวเองอะไรเนาะแล้วก็ UID เกมตัวเองอะไรนะครับพี่จะได้เติมเกมให้ถูกคนนั่นเองนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็มารายงานนะครับน้องๆหรือว่ารีวิวนั่นเองนะครับเนาะชุดนะครับน้องๆก็คือเป็นชุดดราก้อนบอลแซดแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มารีวิวกิจกรรมที่เข้ามาใน Free Fire ด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าหลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้เล่นนะครับเนาะแล้วก็มีกิจกรรมลับตรงนึงด้วยนะครับเนาะแล้วก็มันอาจจะสับสนนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันเข้ามานะครับน้องๆไม่ใช่มันเข้ามาสิน้องๆก็คือแบบว่าเดี๋ยวพี่จะสอนคลิปเต็มนะครับเนาะสอนเล่นนะครับน้องๆก็คือมันจะมีตอบคำถามด้วยนะครับเนาะแล้วก็ หลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้คำตอบนะครับว่ามันต้องตอบยังไงถึงจะได้ของอย่างนั้นอย่างนี้นะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้อะไรก็บอกพี่ได้นั่นเองนะครับสำหรับน้องๆคนไหนที่แบบว่าพี่แจกโค้ดอันนี้หน่อยแจกโค้ดอันนั้นหน่อยก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ของอะไรนะครับหรือว่าอยากให้พี่แจก Garena บัตร Garena ต่อนะครับน้องๆเมื่อวานนะครับพี่แจกบัตร Garena ไปแล้วนะครับเนาะก็เป็น EP 4นะครับน้องๆอยากให้พี่ต่อ EP 5 หรือเปล่านะครับถ้าอยากให้ต่อก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนั่นเองนะครับน้องๆเพราะว่าพี่แจกไปนะครับยอดวิวเล็กมากหรือว่ายอดวิวนะครับน้อยมากนั่นเองนะครับน้องๆก็คือถ้าน้อยแบบนี้นะครับพี่จะไม่แจกถึง EP 100ละกันนะครับเนาะถ้าอยากให้พี่แจกไปเรื่อยๆนะครับก็เข้ามาดูนะครับให้เยอะๆนั่นเองนะครับเนาะถ้าดูเยอะๆนะครับก็รับไปเลยนะครับน้องๆก็คือ EP ละ200 บาทเลยนะครับน้องๆก็ถ้าอยากให้พี่แจกแบบนี้จนถึง100ใบนะครับเนาะก็เข้ามาดูกันเยอะๆด้วยนะครับน้องๆแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกนะครับถ้าอยากได้บัตร Garena จากพี่นะครับก็ดูคลิปพี่นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูด้วยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย